ซื้อหยังซื้อแต่เขา
ก็ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย
กระเบน
เนี่ย
ปลาจาระเม็ดครับ
โอ้ปลาจาระเม็ดเหรอ เฮ้ยปลาจาระเม็ดทำไมไม่ตัวงี้วะ กุ้งที่ตัวใหญ่และตัวเล็ก โลละ280นี่โลอะไร340เอาสัก5 โลไหม
ซื้อกบไปเลี้ยงไง เขาเรียกกบ
นี่ไงกบอ่ะ เอ้ยเป็นไงมั่ง สบายดีไหม สบายดีเปล่า นี่ตัวตายก็มี กบ140โลละ140 โอ้มีผักเลยเว้ย อย่างนี้ปลาหมึก เอาว่าปลาหมึกอ่ะ
เรียกได้ถามได้นะจ๊ะ
เฮ้ยปลาหมึกอะไรไปนะ ปลาดองอ่ะ เฮ้ยนี่อันนี้พ่อมันอันนี้ลูกมันเหรอ เยอะเลยวะ ข้างล่าง มองเห็นเลยอ่ะ สดๆอ่ะ ไก่ บ้าน ปลาอะไรวะ ปลาปีกไก่